แล้วค่ะรอก่อน ไปส่งรถให้ลูกค้า วันนี้นะคะ เรามีไปส่งรถนี่เจ้า Toyota Prius หนึ่งจุดแปด Hybrid นะคะ ลูกค้ามาดูรถเมื่อวานถูกใจมาจากบางกอกน้อย วันนี้เราไปส่งให้เลยค่ะ ดูรถไม่ถึงชั่วโมง รับรถเลย นี่ เช็คดูแล เลย ไปกันเถอะ
เอาไหนก่อน
วันนี้ไปไหน วันนี้ไปไหนกันคะพี่ดำ
เลย วันนี้ไปส่งรถ
วันนี้ไปไหน ไม่รู้เหมือนกัน ผมเป็นคนขับรถ
ไปส่งรถบางกอกน้อยค่ะ
วันนี้เป็นคนขับรถ
นี่เจ้าของเคสอยู่นี่ค่ะ
นี่
เออ
ไปไหนคะ
เอาอีกแล้ว เจอกันอีกแล้
ไปกันนี้
ว
ไปส่งที่ไหนคะวันนี้
บางกอกน้อยจ้า
บางกอกน้อยใช้เวลา
ลูกค้ามาดูรถเมื่อวานวันเดียวตกลงเลยเอาเลย
ใช่ นี่ให้ดูคร่าวๆมันกว้าง
พี่ใหญ่พี่ใหญ่
ลูกค้าใจดีมาซื้อสด
ภายใน
ใช่
นะผู้ใหญ่ใจดี
ผู้ใหญ่
โอ้
ผู้ใหญ่
ใจดี
ผู้ใหญ่ใจดีค่ะ
ใจดี อ่า มาซื้อสดรถเราบอกแล้วว่าไงตรงปก
ใช่
นะมาถึงเจอรถสวยยังไงก็ต้องจบ
ใช่
เนี่ยบอกเลย ลูกค้าไม่มีผิดหวังอะมาหาเราอะ
เป็นไงคะพี่ตั้มอันนี้คือใช้พี่อู๊ดอยู่แล้ว
คันนี้รถอะไรบอกก็ยัง
นี่
บอกยังรถอะไร
ไหนคันนี้คันอันนี้รถอะไรคะ
เออ
Toyota Prius หนึ่งจุดแปด Hybrid
นี
นะ คุณคุ้นเหมือนรถตัวเองที่เคย
่
นี่ก็เลยจะจับถนัดมือหน่อย
ขับ เออ
จับถนัดมือหน่อย
เออ
ใช่
ไหนรีวิวหน่อยสิคะมีอะไร
เออ
นี่
บ้าง
นะ นี่
ภายใน
คันนี้เป็นรุ่นอะไร
อ่า Prius ค่ะ
มาแก้มรุ่นอะไรคะคนขาย
Prius หนึ่งจุดแปด Hybrid ค่ะ ปีสิบสองนะคะ
นี่
เออเออเข้าโค้ง
รถปีรถสิบสองปีแต่สภาพเทียบรถใหม่ได้เลย
นะป้ายแดงคันนี้เท่าไหร่ล้านกว่า
ป้ายแดงอยู่ที่ล้านกว่า
ใช่ไหมคันแดงคันนี้ล้านต้นแล้วนะ ตอนนี้เราซื้อกันอยู่ราคาเท่าไหร่เนี่ย
สามแสน
โอ้โหไงขายลูกค้าสามแสนคิดดูลดราคาหลักล้าน ตอนนี้ซื้อหลักแสน
ใช่
ได้ลดไปเจ็ดแสน
ไป คุยกับใครก็ได้นะ บอกเลยไม่มีใครรู้หรอกซื้อมือสองมา
ใช่
บอกก็ได้ว่าซื้อป้ายแดง
โอ้โหใหม่ขนาดนี้ เบาะกริบขนาดนี้ภายในนี่
เรียบร้อย
เราเนี่ยเรียบร้อยมาก รถที่ร้านเราเนี่ยตรงปกแน่นอนใช่
อันนี้เดิมเดิมเลยนะ เดิมนะเดิมเดิมเนาะ
คันนี้เปลี่ยนแบตมาให้เราด้วยใช่ไหมพี่ตั้ม
ใช่ แบตไฮบริดเปลี่ยนแล้วนี่นี่ดูหน้าจอนี่เนี่ยตัว อันนี้คือตัวรองท็อปไม่มีซันรูฟ
หน้าจอ
เพราะถ้าตัวท็อปจะมีซันรูฟข้างบนนะอันนี้เป็นตัวรองท็อปนะไม่มีซันรูฟแต่ได้จอแล้วนะได้จอมีฟังก์ชันของจอเนี่ยนะครับ
ใช่ ท็อปเกรด คันนี้ได้ล้อแต่ง
นะบอก
ที อาร์ ดี ด้วยนะ
บอกการทำงานของพลังงานแบตเตอรี่นะ อันนี้
ใช่
นะมี multi สองข้างมีบลูทูธและโทรศัพท์ได้ด้วยนะมี cruise control นี่ครบเลย
ฉ่ำมาก
นะภายตัวนี้มันปีสิบสอง สิบสามมันเป็นภายในดำแต่ถ้าปีสิบเอ็ดที่ผมใช้เป็นภายในสีเทา
อ๋
อืม
อ่าข้อแตกต่างได้เบาะไฟฟ้าด้วยนะเบาะนั่ง
อ อื
เบาะคนขับเป็นไฟฟ้าเลื่อนได้ใช่ใช่เลื่อนได้นะ
มนั่งสบายสบายเลย โอเค
นี่
ดีนะ
ข้างหลังก็ถือว่ากว้างนะ อันนี้ออก
มากนี่นอนได้เลย
เป็นแนวสปอร์ตนิดๆแต่ว่า ที่เก็บของข้างหลังมันอาจจะไม่จุเหมือนรถเก๋ง
นอนได้เลย
อืม
นะแต่นี่เป็นออกแนวรถรถก็อะไรรถแฮชแบ็กรถ
แฮชแท็กห้าประตูนะคะเรียกง่ายๆ
นะห้าประตู เนาะแต่ก็ถือว่ากว้างนะข้างหลัง
ใช่
คือมันทำมาแบบลู่ลมมาก เพราะว่ามันต้องการ
ใช่
aerodynamic ที่ดีเพื่อจะได้ประหยัดน้ำมัน
อืมคันนี้ประหยัด
คันนี้วิ่งกิโลลิตร
ยี่
นะ
เคยเจอคนรีวิวว่ายี่สิบห้า
ใช่ใช่
ยี่สิบห้ากิโล
ยี่สิบห้ากิโล
คือป้ายแดงเขาเคลมไว้ที่ยี่สิบห้ากิโลลิตร
ห้ากิโลลิตรอืม
นะแต่มันก็ขึ้นอยู่กับการขับขี่ของคนขับ
การใช้งานของบุคคล
นะแล้วก็ของสภาวะถนน
ใช่
แล้วก็ภูมิอากาศ
ใช่ ใช่
เนาะอากาศร้อนมันจะกินไฟนิดนึงนะ
นิดนึง
มันอาจจะไม่ได้ถึงยี่สิบห้า
โอเค
แต่เฉลี่ยแล้วอ่ะมันจะอยู่ยี่สิบ
สวยจัง
ถึงยี่สิบห้านะบวกลบ
แต่ประหยัดมาก
ใช่ ผมใช้อยู่ก็ยี่สิบยี่สิบสองอ่ะ
อืม
เออ
ขนาดพี่ตั้มขับรถแบบว่า
นะ ขับรถแบบเรียบร้อยขับเป็นแบบเรื่อยๆ
ขับรถอย่างจ้าบอย่าง
เอ๋
เรื่อยๆ
จ้าบ
เอ๋
ขับเรียบร้อย
ขับรถอย่างจ้าบ
เรื่อยๆมารยาทดีอยู่แล้ว
ตบมือค่ะ
แล้วมันไม่ต้องชาร์จแบตด้วยใช่ไหมคันนี้
อันนี้ชาร์จแบตใน
ไม่ใช่
อ่า
ตัว
ไฮบริดคือการผสมผสานระหว่างน้ำมันกับไฟฟ้า
อื
นี่
นะ
มอันนี้ขอให้ความรู้สาระนิดนึงเกี่ยวกับระบบไฮบริดนะ
ใช่ไหม อ่ามี นะนะหน้าตาเราอย่างนี้ก็มีสาระนะ
อืมไม่ใช่ว่า หน้าหน้าหน้าตาไม่ดีไม่มีสาระหน้าตา
หน้าตาดีมีสาระ
หน้าตาดีมีสาระนะคะ
เออ นะ
ถูก
นี่
มันก็ดีกว่ารถไฟฟ้านะ
อ่ะ
ไม่ต้องมาคอยชาร์จแบต
อืม
ใช่
ไปได้ยาวๆ ไม่ต้องคำนึงถึงระยะทาง เพราะรถไฟฟ้ามันโดนกำหนดด้วยระยะทาง
ถูก อืม
ใช่
ใช่ไหมอ่า ชาร์จแบตทีนึง
แบตหมดต้องชาร์จละ
ใช่วิ่งได้กี่ร้อยโลแค่
ใช่
อืมใช่
นั้นเอง ใช่ไหมแต่นี่คือวิ่งไปเถอะ
ได้ทั้งสองได้สองระบบ
เหนือล่องใต้ไม่มีหยุด
ถูก
อืม
นะ หยุดอย่างเดียวหยุดกินข้าวแต่หยุดเข้าห้องน้ำ
หยุดพักใช่ หยุดพักรถคนขับเหนื่อย
นะอ่า ก็ถือว่ารถรถตอบโจทย์ใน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 บ้านเรานะ
ใช่ อืม
เนาะ แต่ถ้าใครบอกว่ารถไฟฟ้า
อืม
มันประหยัดมันก็จริงอะแต่มันระยะสั้นอะ
อืม
ลูกค้า อยู่ที่ว่าลูกค้าจะจะเอาไปใช้เที่ยวหรือเปล่า
อืม
อืม
ถ้าไม่ได้ใช้เที่ยวใช้งานในเมืองอะก็โอเคนะ แต่ถ้าวิ่งใช้
ขับระยะใกล้
วิ่งใช้แบบอเนกประสงค์ก็ต้องแบบพวกนี้แหละ
น้ำมัน
ไฮบริดดีกว่า
ไฮบริด
ใช่
ไฮบริดช่วงนี้
อืม
ใช่
คุ้ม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 
โอเค คุ้มๆเลยได้ไปได้คุ้มๆราคาคุ้มๆด้วย
นะ
จริงคันนี้
ใช่
ราคาว่าคุ้มแล้วได้รถไปคุ้มๆเลยด้วยสภาพรถเนี่ยโอ้โหเป๊ะมากบอกเลย
ขับ ขับนิ่มกว่ารถตัวเองอีก
เอาขับนิ่มกว่ารถตัวเองแล้วล่าสุด
ขับอืมเป็นยังไงล่าสุด
ขับนิ่มกว่ารถตัวเองอีกว่ะไอ้
เนี่ยลูกค้าได้ของดีจริง
แล้วก่อนส่งรถนี่เรามีตรวจ
เออ โอ้
แอร์ตรวจไฟตรวจอะไรอย่างเงี้ยก่อนส่งนะ
ด้วย ใช่
ให้ให้แบบเรียบร้อยคือเราเช็คให้ทุกอย่าง นะคะ
ไปหาหมอมาไปตรวจ
เอาไปหาหมอมา หมอบอกว่า
หายเรียบร้อย
ไม่เป็นอะไร
ไม่เป็นไรนะ
พร้อม
ใช่
อ่า
ใช่
ไม่ไม่ป่วยความร้อนไม่ขึ้น
ไม่ป่วยไม่มีอะไรไม่มีอะไรเลยปกติ
นะเออ อ่ะ
ปกติปกติ
ความร้อนไม่ขึ้นไม่ป่วยหมอบอกโอเค
ไม่ป่วย
ไม่เกินสามเก้า
หมอบอกไปได้
นะเออ
ได้
<laughs>
อ่ะ
นะ
เดี๋ยวรอถึงบ้านลูกค้าแล้วเป็นไง
อ่า ไปดูกันเนาะ
อัปเดตอีกที มา
on the way.
on the way
พี่ตั้ม
ครับ
นี่เราอยู่ที่ไหนเนี่ย
ตลิ่งชัน
ตลิ่งชัน
นี่ไงยังไงเขต
วันนี้เรามาส่งรถใช่ไหม
ใช่
แล้วพารถอะไรมาเนี่ยวันนี้ขับอะไรมา
ปะ เจ็ดที่นั่งเจ็ดที่นั่ง
เจ็ดที่นั่งขวัญใจมหาชนอีกแล้ว
อินโนวา ถูกต้อง
Toyota Innova
เครื่องดีเซล
โหแต่เมื่อกี้ผมขับมาขับตามมานี่ขับดีมากเลย
ไงไง ดีไหม
ขับดีมากเลยเดี๋ยวว่าจะมาเล่าให้เพื่อนๆฟังเนี่ย
ดีดี ว่าว่ารุ่นนี้มีอะไรบ้างนะ
นะ อ่า Innova Crysta นะครับนี่เราเพิ่งได้มาใหม่เพิ่งล้างออกมาแล้วก็พามาลองอ่ามา test
นี่ เอามา test มา test นะรถที่ร้าน test ทุกคัน
รถทุกคันที่ร้านนี่บอกเลยนะเราสองคน test ทุกคัน
ใช่
ใช่ไหมไม่ว่าจะขับมาลองขับมา
test เอง
test ขับมาส่งรถ
ถูกต้อง
จะได้รู้ประสิทธิภาพและคุณภาพรถเรา
ได้ เพื่อให้ ลูกค้าแถวนี้เราด้วย <laughs> นะ
ใช่นะวันนี้มาถึงตลิ่งชันแล้วอย่าให้เสียเวลาเปล่า
เออ นะ ใช่
นะเดี๋ยวเราจะขับกลับร้าน
มาถึงจากไหนมาแล้วจาก
แล้ว ประเวศไงประเวศนะมาตลิ่งชัน
ร้านเราประเวศเลยนะ อ่า เมื่อกี้มีคนทักบอกว่าขึ้นเรือกลับได้นะ
แล้วรถเราล่ะ
<laughs> นะ
นะก็เดี๋ยวพี่ตั้มจะพาไปรีวิว
นี่ เดี๋ยว เดี๋ยวไปรีวิวรถกันว่า
test กันเนี่ยมากับน้องแก้มด้วยเรามากันสี่คนวันนี้ส่งรถเสร็จเดี๋ยวเราจะ
มี
test รถกลับ
มีอะไรดี
ฮะ
จะมีอะไรดี
ว่าอินโนวามีอะไรดี
ตามไปดูข้างใน
นะพาไปดูเลยไปพี่ตั้มขึ้นรถ
นะ ไปตอนนี้เราเข้ามาอยู่ในรถแล้ว
ใช่
นะมารีวิวภายในกันบ้างว่าเป็นยังไง
อันนี้เป็นรถเจ็ดที่นั่งอเนกประสงค์
ใช่
ใช่ไหม
อเนกประสงค์คืออะไร
แอร์บนด้วย
ได้ทุกอย่าง
นะอ่ะเอาจากเริ่มจากคนขับก่อนเลยเป็นไงบ้างครับ option
ด้านหน้านี่ไง นะตัวนี้แดชบอร์ดเปลี่ยนใหม่แล้วดูสวยงามขึ้นนะดูดีพรีเมียมขึ้น
แดชบอร์ดคืออะไรฮะ
แดชบอร์ดคือคอนโซลหน้าคอนโซลหน้าอ่าคอนโซลด้านหน้าออกแบบมาดูดีมีสไตล์นะครับ
อ่า เอา อ่า
นะดีกว่าอินโนวาตัวเก่า
สวยเนอะ
ดูสวยนี่
ดูพรีเมียมดูแบบ
วางวางแบบออกมาดูดีมากพวงมาลัยดูสวยเหมือนคัมรี่เลย
อืมดูสปอร์ตขึ้นเนอะ
นะเหมือนคัมรี่
อ่า
นะไมค์เมยนี่เป็น สีเรืองแสงสวยงาม นะแอร์ดิจิตอลเนี่ยอุปกรณ์ครบมี
ใช่
eco mode มีอะไรประหยัดน้ำมัน คันนี้ดีเซลแล้วด้วยแถมมี
ใช่
eco mode ต่างหากนะ
อ่า option เครื่องยนต์อ่ะพี่ตั้มบอกหน่อย
นะ คันนี้เป็นเครื่องรีโวนะเป็นเครื่องสเปคเดียวรีโวแหละ สองจุดแปด
ใช่ดูแลง่าย
นะเครื่องยนต์ สองพันแปด ซีซี นะครับ
ใช่อัตราสิ้นเปลืองประมาณกี่ตังค์เอ้ยกี่กี่โลเนี่ยไม่ใช่กี่ตังค์
นะเป็นเครื่องดีเซล ก็ถ้าดีเซลตัวนี้ก็สิบกว่าๆได้อยู่
สิบกว่ากว่าต้องมีสิบสี่สิบห้านะ
เนาะสิบห้า สิบหกเนาะครับ
เมื่อกี้ผมผมขับมาผมก็ว่ามันสิบสี่สิบห้านะ
แต่ว่าตัวรถเองมันก็จะมีมันก็มีโปรแกรมนะคำนวณ
มีหลายโหมดนี่ไงนี่ไงนี่ไง
นะมีมีโปรแกรมคำนวณให้
นี่มี Eco Mode มี Power Mode
เนี่ย power mode อยากจะซิ่งอยากจะแรงนี่
มี กันลื่นด้วย
นี่ระบบระบบความปลอดภัย
นี่ อ่าใช่ไหม
นะ นี่นะอันนาครบไฟเฟยสวยงาม
แล้วเป็นไง มีช่องไฟ
อ่านะที่ใส่แว่น
อ่า ใช่ไหม
นะ
ที่ใส่แว่น ถอดถอดแว่นใส่ไหม
แอะ เออเราแว่น
เดี๋ยว
มองมอง
ใส่แว่น
มองไม่
ไม่เห็น
เดี๋ยวไม่ได้
กลัวกลัว
เฮ้ยแล้วสรุปแล้วไปทางไหนต่อเนี่ย
ฮะอ๋อ
เอาเอาไปเรื่อยเลย
ไปเรื่อยแล้วเลี้ยวขวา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 
เฮ้ยขึ้นทางด่วนขึ้นทางด่วนขึ้นทางด่วนนะ
เลี้ยวขวา
บ้านเราต้องตามป้ายสีฟ้านะครับ
เลี้ยวขวาเลี้ยวขวา
ใครจะไป เค เอส ดูป้ายสีฟ้าที่มีเครื่องบินไว้นะครับ
อ่า
จะไปถึงเราแน่นอน
อ่าไป นี่ต้องเปิด จี พี เอส กลับไปด้วยนะนี่นี่คือมา test จริงๆ
อ่า
test แบบไม่รู้ทางอ่ะ
บ่อบ่อยีราฟคืออะไร
บ่อยยีราฟคืออะไร
บอก
บ่อลาย
ไม่ใช่นี่
ม้าลาย
บ่อ
ยีราฟ
น้อง
มาลาย
โอ
แก้มเขาตั้ง้ว่า
บ่ออะไรนะ
บอกผ้าลายยีราฟ
เขาเรียกว่าบอกผ้าลายยีราฟนี่อย่างนี้
นี่
นี่
ยีราฟ
ม้าลาย
ยีราฟอ่ะ
มัน
เอ้ยลายม้าล
ไม่ใช่เหรอ
ม้าลายโอ้ไปยีราฟเลย
าย โอ้ยมือตะกล้องตะ
โอ้
วางวางระเบิด
กล้อง
ตะกล้องตะกล้องก็จะไปยีราฟ
นี่บอกผ้าลาย
วางยา
ลายม้าลายเป็นริ้วๆแบบนี้
ม้าลายนี่เลย ใช
เป็น่เบาะเดิมนะแต่สวยมากเลย
เอาไปไหนวะ
มาก
เลี้ยวตรงไปก่อนตรงไปก่อน
ข้างหลังก็มีนี่ที่วาง เอาไว้กิน
เหมือนโต๊ะ
โอ้ยกิน
เอาไว้
โต๊ะเด็ก
โต๊ะ
วางทำโต๊ะเด็ก
โต๊ะนักเรียน
เอ่อ
ตรงนี้ใส่แก้วได้
ใช่ไหมวางแก้ว
ใช่
โต๊ะโต๊ะอเนกประสงค์
ไม่ต้องกลัวว่าถือแก้วมาแล้วแบบว่าจะหกในรถนี่เรามีที่วางแก้ว
แต่อารมณ์อารมณ์พี่นึกถึงตอนเด็กๆรู้ป่ะเหมือนเหมือนนั่งรถทัวร์
อ๋อ
บกส
ตอนนั่งรถทัวร์บ
เออใช่
บก
ขสแล้ว
ใช่
สบกส
มันจะมีจะมีอย่างเงี้ยแป้นอย่างเงี้ยวางกล่องข้าวแล้วก็
น้ำ
มีวางน้ำขวดหนึ่ง
ได้แล้วก็เผลอๆให้คนข้างหน้าเอ็นบอกเข้าคว่ำหมด
อ่าใช่แล้วข้างหน้าห้ามนอนข้างหน้าเผลอนอนข้างหลังเละ
ความ
นะแต่อันนี้ไม่เป็นแหมอันนี้อย่างดี
เออ เออ
แล้วก็มีใส่ตรงนี้ด้วย
นี่นี่กดสวิตช์ คือ จะบอกว่าเบาะนั่งหลังนี่คือแบบ มันไม่ได้เป็นเบาะแยก วี ไอ พี นะแต่ว่า
เพราะมันเป็นตัว
คือช่อง
มันนั่งสบาย
มันเป็นตัวจีใช่ไหม
ต่างๆช่องวางแก้วใช่ไหม
ใช่
แล้วก็สรีระเบาะเนี่ยมันมันค่อนข้างเรียกว่า เอ็นดีเนาะ
ใช่
เอ็นดีนะแก้มนะ
เฮ้ย
ข้างหลังก็นั่งนั่งได้ได้เป็นเจ็ดที่นั่งนะคะ ถ้าแต่ถ้าพับพับเบาะเก็บ เก็บสัมภาระได้
ก็วางของได้
ใช่
ใช่ไหมแล้วก็มีแอร์สามแถว
มีแอร์หลังไม่ต้องกลัวร้อน
แอร์แอร์เย็นมากแล้วก็ปุ่มนี่จะบอกว่าปุ่มเดี๋ยวนี้แอร์หลังนี่พรีเมียมมากเลยนะใช่ป่ะแล้วก็มีไฟ
แอร์บนแอร์เย็น ปุ่มแยก
ambient light ด้วยนะ คือให้ความรู้สึกแบบว่าเหมือนรถ รถหรูๆอ่ะใช่ไหมอ่าจะบอกเลยน้องๆเอาผาดอ่ะ
ใช่ นั่งเอาบรรยากาศ
อ่าเหมือนนั่งอยู่ในอวกาศอ่ะใช่ป่ะแล้วก็มีที่เท้าแขน
ใช่ ที่วางแก้ว
มีที่วางแก้วอีก
นะคะ
แล้ววัสดุข้างหลังนี่ไม่ใช่ไก่กานะเห็นไหมมือจับก็เป็นสีโครเมียม
ไอ้ไก่กาลาเล่นะ
ใช่
เออผิวผิวสัมผัสเป็นไงผิวสัมผัสเป็นไง
ตรงนี้จะเป็น พรม นุ่มๆ
เออนุ่มๆใช่ไหม
ใช่
มันมันจะบอกว่ามันดีใช่ไหม
อันนี้ ดีเลย
เออแล้วความเอนกับกับกับตัวเบาะนี่ค่อนข้างดีมากเนาะ
ดีมาก ใช่
อ่า
นั่งสบาย
ใช่แอร์ก็เย็น
แอร์เย็น
ฉ่ำมากอ่ะ
เพลงก็เพราะ
อ่าแอร์เย็นเองเพราะหลับเลยแล้วกันนะ
เยอะ
อืม
อ่ะ
นอนเลยแล้วกัน
บอกบอกราคาก่อนได้ไหมคะอย่าเพิ่งหลับ
คันนี้เห
อ่ะ
อืม
รอ
อ่ะสนใจอ่ะจะคุยกับแก้มทำไงอ่ะคันเนี้ย
คันนี้ถ้าพี่ๆท่านไหนสนใจ ติดต่อส่วนตัวได้นะคะ
เบอร์อะไรคะ
ศูนย์เก้าหกสี่เก้าเจ็ดสี่สามเก้าแปดค่ะ
ออกยังไงมันต้องออกยังไง
แล้วก็นะคะ พี่ๆท่านไหนที่สนใจถ้าเป็นพนักงานบริษัทก็ง่ายๆเลยบัตรประชาชนใบเดียวนะคะ
เออ
สลิปเงินเดือนย้อนหลังหกเดือน statement ย้อนหลังหกเดือนนะคะ
อ่าก็ผมไปเดียว
เท่านั้น
อ่า
ออกได้เลย รู้ผลเนี่ย
อ่า
วันเดียวเนี่ย มีนะที่ว่าวันเดียวรับรถกลับบ้านได้เลยม
บ่อยบ่อียบ่อย
มีบ่อยด้วยนะคะ
บ่อย อืม
ถ้ามาเช้านี่ตรวจปุ๊บ เย็นรับรถกลับบ้านได้เลย
ใช่ เราทำทำกันเป็นเรื่องปกติ
เรารู้กฎหมาย ใช่
เราทำกันเป็นเรื่องปกติ
ปล่อยบ่อยปล่อยกันบ่อยนะ
อ่า นะแล้วคันนี้ผ่อนประมาณเท่าไหร่
คันนี้นี่ผ่อนอยู่ที่ประมาณหมื่นต้นๆ
อ่าอยากได้นี่ทำไงผ่อนหมื่นต้นต้น
ก็ อยากได้ใช่ไหมก็เข้ามาที่ร้านถ้าไม่สะดวกมาที่ร้าน
เออร้านเราอยู่ไหน
ร้านเนี่ยอยู่อ่าอ่อนนุชหกสิบเจ็ด
เออ เดี๋ยวเราปักหมุดให้ตอนหลังเนาะ
ทับหนึ่งใช่เดี๋ยวจะปักหมุดไว้ให้แต่ว่าบอกคร่าวๆก็คืออ่อนนุชหกสิบเจ็ดทับหนึ่งแล้ว
ว่าเออเราอยู่ที่ไหน
อ่อนนุชหกสิบเจ็ดทับสองนะคะ
เออ
ร้านเนี่ยจะอยู่ติดถนน
ใช่
ตัวหนังสือตัวใหญ่มากเคสปีดนะคะ
ใช่ใช่เดี๋ยวคัด insert ให้เห็นหน้าร้านเราแน่นอน
ใช่ฝั่งตรงข้ามเนี่ยจะเป็นปั๊มพีทีนะคะเดี๋ยวปักหมุดไว้ให้ที่หลังเดี๋ยวกดให้ลูกค้านะคะกด
ปั๊มพีที อืม
map ที่เราปักหมุดไว้ให้เลยนะคะหรือว่าถ้ามาไม่ถูกหรือว่าอะไรยังไงเนี่ยโทรสอบถามเข้ามาได้หรือดูรีวิวผ่านทางช่องทางได้หลายช่องทางก็คือมี
อ่า Google Map
ไลน์ แอดนะคะแอด Ksspeed มีแอดด้านหน้านะคะแล้วก็มีเพจนะคะรถมือสอง Ksspeed เนาะแล้วก็เพจโฟกัสรถบ้านนะคะ
รีรีวิทยุเลยเด็ก
YouTube เนี่ยเราก็มีรีวิวให้ดู TikTok ก็มีนะคะเรามีให้หลายช่องทางเลยที่ให้ลูกค้าไปเลือกดูรีวิวก่อนนะคะ
อืม อืม อืม
แต่คือรถที่ร้านเนี่ยก็คือรับประกันอยู่แล้วรถโครงสร้างเดิมนะคะไม่มีชนหนักพลิกคว่ำจมน้ำตัดต่อแน่นอนนะคะ
กลิ่นดีด้วยคันเนี้ย
รถสวยมากกลิ่นใหม่อยู่เลยนะคะคันนี้ปีสิบเก้า
หอมหอม คันนี้วิ่งเท่าไหร่คันนี้วิ่งเท่าไหร่
คันนี้เนี่ย
แสนเดียว
แสนโล
ใช่
แสนหลักร้อย
วิ่งแสนโลเท่านั้นเออยังกับรถใหม่อ่ะ
รถดีวิ่งนิ่มนั่งสบายมากนะคะเหมาะสำหรับ
ใช่ จะบอก
ครอบครัวนะคะที่แบบเดินทางต่างจังหวัดก็ได้หรือว่าเอาไว้ใช้งานที่แบบครอบครัวใหญ่ๆแต่ว่าถ้า
ใช่
ของเยอะสัมภาระเยอะเนี่ยก็ตามที่แจ้งเนาะ
ข้างหลังเลย
พับเบาะเก็บสัมภาระได้นะคะ
ข้างหลังเบาะพับได้เดี๋ยวเรา insert ให้ดูเนาะ
ไม่ต้องกลัวว่านั่งไปไกลๆแล้วแบบว่าโอ้โหข้างหน้าจะเย็นอย่างเดียวเลยข้างหลังไม่เย็นเลยเรามีแอร์ด้านบนคันนี้มีแอร์ด้านบนให้เรียบร้อยแล้วนะคะ
อืม ใช่ใช่
มีแอร์ให้สามแถวเลยนะ มีตรงนี้แล้วก็ตรงนี้ด้วยนะไม่ใช่แค่มีแค่ตรงนี้นะคะ
ใช่ อ่า อ่า
รับรองเย็นแน่นอนไม่ต้องกลัวนะคะ
อุ้ยอุ้ยเพิ่งเห็นเพิ่งเห็นนี่แอร์แบ็กหลังด้วย
ใช่มีแอร์แบ็กหลังด้วยระบบความปลอดภัยนะคะ
ระบบความปลอดภัยคันนี้ เรียกว่า
ใช่
side airbag ก็มี
safety ดีสุดๆนะคะ
แอร์แบ็กที่เบาะก็มีเสาหน้าก็มีคู่หน้าก็แอร์แบ็กแปดลูกอ่ะ
ใช่ ใช่ นี่
เก้าลูกเก้าลูกเพิ่งเห็นนี่
นี่เลย
option แอร์แบ็กเก้าลูกนะครับ
ยอดมาก
แอร์แบ็กนี่ที่เท้าคนขับด้วยแอร์แบ็กเก้าลูก
ใช่
safety สุดๆนะคะ
เป็นไง safe สุดๆนะ
ใช่ แล้วก็คันนี้ก็เป็น Innova เนาะ Crysta สองจุดแปด
ใช่
จี นะคะปีสิบเก้านะคะ
ผ่อนเท่าไหร่ย้ำอีกที
หมื่นต้นๆเท่านั้น
หมื่นต้นๆลูกค้ารายได้สองหมื่นสองหมื่นสอง
สองหมื่นสองหมื่นสองเนี่ย
ซื้อได้แล้วถ้าบอกอะไรได้ไม่ถึงทำไงอ่ะ
ซื้อได้เอารถคนเดียวได้ ถ้ารายได้ไม่ถึงเนี่ยสามารถกู้ร่วมได้นะคะสามี
รวมรายได้
กู้ร่วมเพื่อรวมรายได้ให้เป็นสองเท่าของค่างวดนะคะหรือว่า
อ่าชายชายหญิงหญิงได้ไหมบอก
ได้
ผม
ชายชายหญิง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 ชายชาย
อ่า
ได้นะคะ
เดี๋ยวเหรอวะ
อ่าสามี
งงไหม
<laughs> สามีภรรยาที่จดทะเบียนสมรสหรือว่ามีบุตรด้วยกันก็ได้นะคะพี่น้องสายเลือดเดียวกันอยู่ในทะเบียนบ้านเดียวกันนะคะ
ไม่จดได้ไหมไม่จดได้ไหม
ได้ ไม่จดก็มีบุตรด้วยกัน
อ่า
อืม
นะคะ
ไม่จดไม่มีบุตรอ่ะ
ไม่ไม่เขาเรียกว่าไม่พฤตินัยก็นิตินัยอ่ะ
ก็ไปให้
เออ
ไปให้เขตหรืออำเภอ
เออ คุณคุณอย่างงคุณอย่างงงเยอะคุณพฤตินัยเยอะ
เขตหรืออำเภอเนี่ยเซ็นรับรองว่าเราอยู่กินสามีฉันภรรยานะคะ
เออเออ
อ่ามา
แล้วก็ ถ้า อยากเอารถคนเดียวอ่ะ ไม่อยากกู้ร่วม
อืม
ดาวก็ได้
อ่า
นี่ดาวเพื่อให้ค่างวดมันลดลง
จริงๆ พี่จะบอกว่ารถที่ร้านเรายังมีให้เลือกอีกเยอะมากอินโนวาโฉมใหม่โฉมเก่าเนาะลูกค้าบางคนเผื่อบอกว่าเอ้ยอันนี้อาจจะผ่อนแพงไป
เยอะ เยอะ ใช่ อ่า
เดี๋ยวน้องแก้มอ่ามีอินโนวา
เรามี ลดลง step ลงมาให้อีก
สวยๆอยู่ที่ร้าน
ใช่
สามสี่ แสนบาทก็มี
หรืออาจจะมองว่าอ่าเป็นรุ่นอื่นได้ไหมที่ไม่ใช่อินโนวาที่เป็นเจ็ดที่นั่ง
เยอะเลย เยอะเลย
เยอะมากนะคะ
เยอะเลยขอให้ทักเข้ามานะ
ถ้าติดต่อเนี่ยถ้าอยากดูรูปหรือดูอะไรเพิ่มเติม หรืออยากดูว่าเนี่ยอยากดูเจ็ดที่นั่งแต่ไม่ได้อยากแบบเป็นอินโนวาเพราะมันอาจจะคันใหญ่ไปหรืออะไรอย่างเงี้ยถ้าเข้ามาสอบถามได้เลยนะคะ เรามีทีมงานน้องๆนะคะแอดมินคอยตอบคอยให้รายละเอียดนะคะปรึกษาเพิ่มเติมได้เลยนะคะ
อ่า อ่าอ่า
ไม่มีกั๊กแน่นอน
อ่านะ
คือเขาก็เขาก็ไม่กักเหมือนกัน
ไม่กั๊กนี่เลย
อ่ะเป็นไงมั่งมารีวิวขับตอนนี้
อ่า
ไม่กักแล้ว
ขึ้นขึ้นทางด่วนแล้วพี่ตั้ม
นะขับดี
ด่วนละ
ขับดีขับดีขับดี
อัตราการเร่งดีมากเครื่องดีเซลตัวนี้
เออ
นิ่งมาก
นะแล้วก็
เป็นไงเรา
นะคะ
ช่วงล่าง
เราเราขนาดเรานั่งหลังนี่กล้องถือนี่ยังกันสั่นเลยป่ะ
นะ
กล้องไม่สั่นเลยนะ
นะ
ต้องกันสั่น
ใช่ป่ะ แต่คนนั่งสั่น
สั่นสั่นทั้งตัวเลย
หนาวหนาวแอร์มันเย็น
ใช่หนาว
เอ้ยแต่นิ่มนะนิ่มจริง
นะ ช่วงล่าง
นิ่มไหม
นิ่มมาก
ดีช่วงล่างดี
มาก
นะ
นิ่มนิ่ม
เป็นไงตากล้องก็สาวกอินโนวานะเป็นไง
นิ่มมาก
เอ
นี่แต่ก็ต้องใส่
กลับไปนี
๊ะ
อินโนวาอ่ยู่แล้ว
อินโนวาขับ
เมื่อกี้พี่อุ๊ดก็ว่านิ่มอันนี้ก็นิ่มเหมือนกัน
อ้
อันนี้ก็นิ่ม
อันนี้นิ่มค่ะ
าว
คือถ้าด้วยด้วยสมรรถนะของอินโนวาตัวใหม่เนาะอ่าแพลตฟอร์มผมว่านั่งไม่แพ้รถเก๋งดีๆเลยนะ
นิ่มจริง
ประโยชน์ใช้สอยก็เยอะแล้วก็ความจุของห้องโดยสารนี่ก็มีให้มากมาย
นั่งก็เยอะใช่
ใช่เป็นไง
วางนั่งเดินทางไกลๆโอ้หิวข้าว
นะ ชอบมากเลยอ่ะเออ
หิวข้าวแวะแวะร้านข้าวแวะเซเว่นแต่ว่าไม่ได้อยากจอด
เออ ระหว่างทางเดินทางไกลนั่งกิน
ไม่ได้อยากจอดทานก็
ทำงานก็ได้วางโน้ตบงโน้ตบุ๊ก
ใช่ วางโน้ตบุ๊ก ได้
ใช่ไหม
เพราะว่ามันนิ่งมาก
เออขับได้เรียกว่า
ทำงานได้สะดวก
พี่จะบอกว่ารถคันนี้ใช้ได้แต่เช้ายันเย็นดีกว่าเช้ายันมืดอ่ะ
ใช่
รถบ้าน
อืมอยู่ในเนี้ย
อยู่ในรถมากกว่าในบ้าน
<laughs> อยู่ในนี้ได้หมดอ่ะเออ
ใช่นะคะ
อยู่ในนี้ได้หมดอ่ะนะ
นี่เลย
ก็ฝากเอาไว้นี่เดี๋ยวเราจะรีวิวไปเรื่อยๆเนาะระบบเกียร์เป็นไงพี่ตั้ม
นะนุ่มนวลมาก
ระบบเกียร์
นุ่มนวลชวนฝันเลยไหม
นุ่มนวลจนฝันเลย
อ่า
อ่าไม่มีกระตุกไม่มีสะดุด
ใช่ไหม เออ
ราบรื่นราบรื่น
เกียร์เป็น Steptronic ตัวนี้น่าจะเป็นห้า speed
ใช่
ใช่ไหมห้า speed เนาะก็ให้ความประหยัดน้ำมัน
ครับ
แอร์ก็เป็นแอร์ดิจิตอลแล้วนะฮะหน้าจอเครื่องเสียงเป็น touch screen แล้ว
ของโตโยต้าด้วยนะ
เนาะ ปรับวิทยุพวงมาลัยมี multifunction มีบลูทูธปรับรับวิทยุได้ เนาะแล้วก็จอแสดงผลค่อนข้างเยอะแล้วก็เลยไปหน่อยนั่นกระจกไฟฟ้าสี่บานมี central lock ปรับพับไฟฟ้าเนาะ แล้วก็โอ้โหผมจะบอกว่าประตงประตูยังสวยอะสี piano black อะ gloss black ใช่ไหม แล้วคันนี้จะบอกเลยฟิล์มลามิน่ารอบคัน
ติดฟิล์มให้ของแถม
อ่าฟิล์มรอบคันคันนี้ปกติรถที่ร้านเราก็จะมีการสปารถให้เนาะ ไม่ใช่หอมมาตั้งแต่เกิดนะก็ก็จะหอมตั้งแต่ตอนไปล้างด้วย
ของที่เราด้วย
อ่ามีการปรับสภาพนะครับมีสปารถสปาเบาะ
ก็
ขัดเคลือบสีแล้วเดี๋ยวเราพอไปถึงเดี๋ยวเราจะเปิดห้องเครื่องให้ดูเนาะ
ว่ากลิ่น
เดี๋ยวตอนท้ายว่าอ่ารถห้องคงห้องเครื่องเราเป็นยังไง
เนียนมากใช่
นะแล้วเดี๋ยวเราก็จะจะไปอินเสิร์ตด้านหลังอีกทีหนึ่ง
ใช่ว่ากว้างขวางแค่ไหนเนาะ
นะ ใช่อ่า เอ้าถึงแล้วเหรอ
นะมาแล้วเรามาถึงนี่ เค เอส Speed นี่
เห็นไหม
นะกลับมาแล้วขับมาดีมาก
ทดลองทดลอง test รถ
ทดลอง test
อินโนวา ตาม
นะ
ที่บอกกันไว้นะครับเดี๋ยวเราจะมารีวิวรอบคันกัน
อ่า
ใช่ไหม
ใช่
อ่า
เมื่อกี้อาจจะมุมมันเล็กไปนิดนึง
อ่าผู้ชมเยอะด้วย
นะ ผู้ชมเยอะด้วย
ผู้ชมเยอะด้วยเรื่องเรื่องอ่ามา
โอ้
Innova Crysta โฉมปี สองพันสิบเก้า เป็นไงจากด้านหน้าเลย
นี่ นี่ใหญ่ๆโตๆนะ
กระจังหน้ามีโครเมียมด้วยโลโก้โตต้าสวยๆ
นะ
เนาะอ้าวคุณตั้มพาเดินไล่ก่อนก็ได้
นะนี่ไฟหน้าไฟตัดหมอกมาให้ครบ option มาครบเลย
เป็น multi-reflector เนาะมีไฟตัดหมอกให้
นี่ ชุดแต่งให้รอบคัน
โอ้แล้วความเท่ของมันคือมีไฟเลี้ยวตรงนี้เนาะ
ใช่ใช่
ไฟเลี้ยวตรงนี้เนาะแล้วก็มีไฟเลี้ยวกระจกมองข้างให้ด้วย
ด้านข้าง นะ นี่
ใช่ไหมคันนี้ชุดแต่งบอกเลยมองมุมกว้างๆมีสเกิร์ตให้รอบคัน
ใช่ล้อขอบสิบเจ็ด
ใช่ไหม ล้อเท่าไหร่
สิบเจ็ด
ใช่เหรอ
นะ
ผมลดให้หนึ่งแล้วกัน
ดูแล้ว อ่าสิบหก
เหลือสิบหกพอเพื่อความประหยัด
อ่า อืม
อ่าเพื่อความประหยัด
นะ
ใช่ไหม
เนี่ยพร้อมยางพร้อมดอกเต็มพร้อมเลยนะรถเราอ่ะ
อ่าดอกเต็มนี่นี่นี่จุดจุด คิว ซี ยังอยู่เลยยางปี สองพันยี่สิบสาม
นานใหม่กริปกริป
เป็นไงเรียกว่า ซื้อคันนี้นี่ภายนอกไม่ต้องทำอะไรแล้วมีชุดแต่ง
ครบ
ยางครบ
ใช่
ใช่ไหมอ่าไฟท้ายไฟท้ายเป็นไงฮะ
ไฟท้ายก็ดูออกแบบดีไซน์ใหม่ดูเรียบหรูดูดีเรียบหรูดูดี
เท่เนาะ ผมชอบมากเลยตอนออกมาผมรู้สึกว่าไฟท้ายมันดูเท่อะ
ใช่ มันดูดีมันดูดี
อ่าเนาะ
นะนี่นะรุ่น G คันนี้ สองจุดแปด
ใช่
นะเครื่อง
ใช่
สองพันแปดร้อยซีซี
แล้วผมบอกเลยมีเซ็นเซอร์ถอย
ได้
นะ
นะ
พวกยางชุดแต่งอะไรพวกนี้นี่เนียนกริปอ่าของแท้พร้อมโลโก้
อันนี้ของแท้นะของแท้โตต้านะ
Innova Crysta
อืม
นะอ่าเรารีวิวรอบคันก่อนดิเอาหน้าก่อนดิหน้าแล้วมาท้าย
นะดูท้ายดูท้ายนะ อ๋อเหรออ๋อหน้า อ๋อ
คุณอย่าเพิ่งข้ามขั้น่ดิ
เดี๋ยวโธ มันจะเปิดตูดซะหน่อย
ฮะเข้าประตู
ก็แบบ
อ่ะนี่นะ
นะ นี่
ด้านซ้ายด้านขวาเหมือนกันหมดอ่ะคุณ
อันนี้ body change เลยนะ
ใช่เดี๋ยวผม
ถ้าเป็นอินโนวาเนี่ยเรียกว่า body change ไปเลยนะ
ไปเปิดฝากระโปรงให้แล้วกันไป
นะ
อ่ะเปิดแล้วอ่านี่เป็นไง
นี่ไปแล้วอ๋อ นี่
เครื่องยนต์
ขุมพลังรีโวเลย
อ่าคุณตั้มถนัดเลยเรื่องสเปค
นะ เนาะขุมพลังรีโวเลยเครื่องสองพันแปดนะอันนี้ก็เป็นเครื่องดีเซลนะครับขับหลังดูดิเครื่องนิ่มมากเงียบเครื่องดีเซลที่มันไม่ดังนะ
นิ่งๆเลยอ่ะ คันนี้นี่ผมบอกเลยเจ้าของเดียวไม่น้อยเช็คศูนย์ตลอด
เครื่องตัวนี้สเปคใหม่เนี่ยเสียงเงียบมาก ใช่
นะแล้วโครงสร้างเรารับประกันให้นะครับไม่มีชนหนักพลิกคว่ำจมน้ำข้อสังเกตของการมาดูรถนะฝากระโปรงเห็นไหมฮะสติกเกอร์พวกนี้ต้องอยู่ครบสติกเกอร์เหรียญบาทเนาะน็อตเนิร์ดไม่มีแกะ
นะ สมบูรณ์สมบูรณ์
ถ้าไอตัวกันความร้อนเนี่ยอยากให้เข้าใจว่ามันเป็นของเดิมของเดิมเนี่ยอาจจะมีฝุ่นบ้างมีคราบบ้างแต่อันเนี้ยดูไว้เลยว่ารถต้องไม่ผ่านการจมน้ำมาหรือโดนน้ำมาเพราะแผ่นพวกนี้มันจะละลายไป
นะ อ่า รถเดิมไม่จมน้ำได้ ถูกต้อง โดนน้ำแล้วมันจะเปื่อยง่าย
ใช่แต่เราไม่มีแน่นอนนะครับรถจมน้ำ
นะ ใช่ นี่คานหน้า
คันหน้าอ่า
นี่
รอยยางแล้วก็ตัวเลขนะฮะต้องมีอย่างนี้นะฮะนี่ตัวเลข
นี่ mark number mark number
เพราะมันถูกออกมาจากโรงงาน
ผลิตผลิต ใช่ครับเบอร์ผลิต
หนึ่งคันหนึ่งคัน
ถูกต้อง
ใช่ไหม
ใช่ครับไม่ซ้ำกัน
อ่าใช่ไหมเครื่องยนต์นิ่งๆอ่าผมบอกข้างหน้าไปแล้วหม้อน้ำเดิมเนาะ
อืม
คิวซีเดิมหมดนะ
ทุกอย่าง ใช่
อ่าคุณไปข้างหลังคุณชอบไปเปิดตูดไปพาไปเปิดตูด
เปิดท้ายก่อน
อ่ะเอาจริงซะด้วยนะจริงจังมาก อ่ะด้านหลังเป็นไงครับ
นี่เป็นระบบสัมผัสนะสัมผัสปุ่มสัมผัสไฟฟ้า
อ่า อ่า แหมเพิ่งไปส่งรถมาเก็บก่อน
นี่ นะเจ็ดที่นั่งเบาะสามแถว
อ่า
เนาะปรับพับได้นะ
ยากไหม
นี่ไม่ยาก
ไม่ยากเป็นไง
เนาะ อาจจะยกขึ้นเหมือนกับตัวอินโนวา
เฮ้ยเฮ้ยเบาเบากว่าตัวเก่าเยอะเลยอะ
นะ
เบาเบามาก
เออว่ะจริงว่ะ
จริงแล้วก็ไอตัวตัวแขวนก็อยู่ใกล้
อ๋อนี่นี่นี่ ตัว ตัวหูพับมันมีแบบระบบช่วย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 ซับแรง
อ๋อสปริง ช่วยสปริง
ใช่ใช่ช่วยซับแรงนี่มีระบบช่วยซับแรง
อ่านี่มือเดียวถ้าเป็นเมื่อก่อนนี่แทบจะอุ้ม
โอ้โหต้องอุ้มขึ้นอ่ะ
อุ้มอุ้มเสร็จปีนด้วย
ปีนปีน
ปีนไม่พออุ้มขึ้นอีก
ปีนไม่เกี่ยวไม่เกี่ยว
อ๋อไม่ใช่ไม่ใช่แต่อันนี้อันนี้เบามืออ่ะคุณตั้มทำให้ดู
อ๋อละ เรานี่ไงเห็นไหมนี่ไงเนี่ยมันมีระบบสปริงเห็นป่ะ
นะ อ่าอ่าอ่า
อ่า
ไป
นี่
เกี่ยวเกี่ยวนี้เกี่ยวนี้
เดี๋ยว
นี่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 อ่าใช่ไหม
อ่านี่เอ เกี่ยวง่ายกว่าเดิมถ้าของเดิมมาอยู่นู่น
ถูกไหม เออแล้วก็พับเก็บด้วยด้านหลังนี่บอกเลยว่ากว้างมาก
อ่า เออ ใช่
ใช่ไหมถ้าใครที่อยากได้พื้นที่ขนสัมภาระเดี๋ยวผมไปพับเบาะแถวสองให้อ่ะ
ใช่พับเบาะหน้าอีก อ่า
แล้วเดี๋ยวคุณตั้มทะลุมาเลยนะ ฮะ
นะ
อ่ะ
นี่
เบาะเด้งอ่ะ
บอเด้งบอเด้ง
เป็นไงเบาะเด้งโอ้โห
ดูเป็นไงทะลุทะลวง
อย่างกว้างอ่ะกว้างมาก
นี่ นี่นอนได้เลยนะปิกนิกนี่นอนได้เลย
ใช่หรือปล่อยปล่อยเบาะไหมแล้วเดี๋ยวเวลาขึ้นผมก็ขึ้นง่ายๆเลย
นี่ปล่อยปล่อยเบาะลงมาก็
ใช่ไหม อ่ะ ปึ้ง
คุณนั่งได้เลย
อ่าปึ้งอ่าผมก็นั่งเลยปึ้งอ่า
นี่ นี่ งานผู้ใหญ่นั่งได้เฮดรูมเหลือ
ใช่
แอร์หลังมีถูกป่ะไม่ต้องกลัวว่าจะไม่เลาะไม่ไม่มีแอร์
ใช่ เนี่ยแล้วก็เอาขาลงได้นะ
เห็นไหมดูดิ
เออมันก็นั่งได้นะ
เล็ก ใช่ไหมขาก็ไม่ชน
ใช่ไหม คือช่วงหัวนี่คือเดินหน้าหน่อยไหม
นะ เนี่ยขาไม่ชนเบาะเลื่อนได้
อ่าเบาะเลื่อนเดินหน้าได้นะเอนได้นะเดินทางไกลได้นะ
อ่า นี่ ข้างหลังพอเหลือเหลือ
ใช่นี่เดินทางไกลได้นะ
นี่นะหัวเหลือ
เป็นไงหัวเหลือด้วย
นี่สูงมาร้อยแปดสิบนี่นั่งสบายเลย
อะไร หั่นขาทิ้ง
อ่าเนี่ยสูงร้อยแปดสิบยังนั่งไม่ชนเลยป่ะ
นี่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 
นี่ยังเหลือ
อ๋อแล้วไอ้นี่ตัวตัวรัด belt
รัด belt รัดเออรัดรัดนั่นแหละนั่นแหละได้ก่อนได้ถูกต้อง
รัด ไม่ใช่
อ๋อได้ car seat car seat
ฮะรัดคาซี ทหลังอ๋อ
car seat car seat บอ นะ
ก็ถือว่าประโยชน์ใช้สอย
ค่อนข้างโอเคดี
ผมลงให้ดู นะเอาจริง
นะ
จริงจัง
นี่ถ้าเป็นตัว V ถ้าเป็นตัว V นี้ไม่ต้องปีนนะ
อ่าไม่เป็นไรเรามีตัว
อ่า
G ก็ขายแบบตัว G
ตัวมีตัว G ค่ะตัว G นี่แหละ
นะอ่ะ เป็นไง ด้านท้าย
นะ
เรียกว่าการใช้งาน
ครบนะ ประโยชน์ประโยชน์เยอะ
อเนกประสงค์ อ่ะคุณไปสรุปด้านหน้าเลย สำหรับคันนี้สนนราคาให้พิเศษเลย
อ้าว
ปกติขายกันหกแสนห้า หกแสนสาม
อ่า
คันนี้พิเศษเลยห้าเก้าเก้า
หกแสน
ไม่ขาย
นะ อ่า
ห้าเก้าเก้า
หาห้าเก้าเก้า
ผมฟรีประกันภัยชั้นหนึ่งให้ด้วยสำหรับคนที่ดูคลิปนี้มานะ
อ่ามาจากคลิปนี้นะแคปหน้าจอมาเลยนะ
อ่าส่วนออปชั่นส่วนสมรรถนะผมบอกเลยลูกค้าได้
อ่า
test ได้เห็นแล้วพวกเราไป test จริง
อยากรู้มาลอง
อ่า
เดี๋ยวพาไปลอง
ร้านเราอยู่ไหนย้ำอีกทีเมื่อกี้
ร้านอยู่ถนนอ่อนนุชนะอยู่ก่อนถึงแยกประเวศประมาณสักหนึ่งกิโล
นะครับ ใช่
นะครับอยู่ตรงข้ามปั๊มพีที
อืมมาไม่ถูกก็ทักใน
นะครับจะสังเกตง่ายๆนะครับ
ไลน์ แอด แอท เค สปีด
อ่า
นะ หรือโทรหาพี่ตั้มก็ได้
นะ นะโทรมาหาผมได้ศูนย์ แปด สอง สอง ห้า สี่ สอง สอง หก ห้า
อ่า คิดอะไรไม่ออก
ป้ายเราชัดเจน
อ่า มาได้เลย
นะหรือโทรปรึกษาก่อนโทรปรึกษาโทรคุยรายละเอียดก่อนได้
นะครับ ปรึกษาได้ทุกเคสลูกค้าอยากได้เงื่อนไขแบบไหนทักมานะ
นะ
รถเราสวยๆแบบนี้เลย
นะ ครับออกได้ทุกจังหวัดทั่วประเทศ
นะฝาก อินโนวาคันนี้ไว้ด้วยแล้วกัน
นะ ครับผม
ขอบคุณครับสวัสดีครับ
ครับ